ก็สวัสดีเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว เพื่อนสายเทา สาย เสี่ยงโชคครับ วันนี้ก็มานอนแกเล็กซี่เป็นคืนแรกก็มา เป็นรอบที่6แต่รอบที่2ของปีนี้ครับ เพราะรอบแรกนั้นก็ ไม่สามารถปั้นเอาห้องนอนได้ก็ ห้อง ที่แกเล็กซี่ตอนนี้วันธรรมดาเขา 30,000 วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ 40,000 แล้วเพราะผมถือเงินมาแค่10,000เดียวก็ 2,000 ก็ไว้ใช้จ่ายเดินทาง ไปกลับประมาณนั้น สำหรับรอบนี้ก็ มาแบบเดิมครับกว่าจะได้ห้องก็ น่าครับ 5 ทุ่มกว่า ก็ มีคนก็อาจจะติดตาม ก็ไม่ต้องบูลลี่นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนรวยผมก็เล่นเอาแบบทางมาสนุกเพื่ออยากเอาชนะถามว่าอยากรวยไหมก็อยากด้วยกันทุกคนแหละ แต่ที่เล่นมันก็เสีย <laughs> ทุกคน ผมไม่รู้อะเท่าที่เล่นมันมีผมรอดกว่าเพื่อนอยู่หน่อยๆมี ได้มีเสียกว่าคนอื่น สำหรับรอบนี้ผมก็ มาปั้น เอาห้อง ก็ปั้นไพ่สองก่อนครับก็ได้ห้องเพราะว่าถือเงินมา10,000มันก็ วันนี้มันโลห้องที่ 40,000ครับ แล้วก็ มารอบนี้ ผมจะเสียเงินหรือไม่ถ้าตอบตอนนี้ก็ไม่เสียแล้วครับ ผมกั้นใจเอาเงิน10,000ที่เอามาจากบ้านโอนกลับบ้านแล้ว <laughs> แต่ ถ้าโอนต่ำกว่า 30,000 เขาเจ็บแพงครับ <laughs> เจ็บ300เลย ถ้า 30,000 ขึ้นไปก็เจ็บประมาณนั้นแหละครับ ทีแรก ก็หวังว่าจะได้โอนเยอะๆกว่านั้นจะไม่ได้เรื่องเสียแพงเขาบอกว่าค่าดำเนินการอะไรมันนั่นแหละมันก็เลยแพง เดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาเงินหรือโอนเงินมันง่ายไม่ต้องออกข้างนอกไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็คิดเฉลี่ยถ้าโอนเขาก็หัก80 สตางค์ก็ไม่ถือว่าแพงครับก็ถือว่าถูกมาก ก็ ไม่ต้องเสียเวลาข้ามด่าน ไปกับยิ่งของตม.กัมพูชายิ่งหนัก สำหรับวันนี้ก็คงจะขึ้นมานอนเพราะโลห้องไว้ไม่ได้นอนก็ใช่เหตุ <laughs> ตอนนี้ก็ 6 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ก็เล่นก็ประมาณนี้แหละ แล้ววันนี้ก็ขอชั้นล่างเขาบอกว่ามันไม่ได้สำหรับชิปโปชิปโลมันน่าจะชั้นนี้ เขาก็ <laughs> บอกกลัวนั่นแหละ เขาให้มาอยู่ห้องติดบันไดหนีไฟเลยครับตอนนี้ <laughs> อยู่ไกลสุด ที่ห้องไม่เคยมีมาก่อน สำหรับผมตอนนี้ ไม่ขาดทุนเหมือนรอบที่แล้ว เพราะว่าสองรอบหลังผมจะเสียทั้งสองรอบ เพราะว่าปั้นมาได้แล้วก็เสียคืนเขาหมด แต่รอบนี้ก็ปั้นมาได้ ถ้าเสียคืนก็ คืนอัดยายขนมยายครับ เพราะว่าทุนผมเอาไปกลับบ้านแล้ว <laughs> 10,000นั่นแหละ นี่ครับ ที่เห็นวางอยู่บนโต๊ะนี่ อยู่นี่มี 65,000ครับ 65,000อัดยายขนมยายทั้งนั้น ดูว่าผมจะปั้นเอา ได้6หลักหรือไม่หรือผมจะคืน ตายายไป ผมก็ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่ามันก็ยากวางขอนวันนี้ผมก็ โดนสวนขอนหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับว่าขาดทุนในขอนนั้น แต่มันก็ทำให้เราเสียเวลาครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เยอะ ผมเล่น200 300แล้วก็เดินที่62 24ไปประมาณนั้นน่ะเดินแบบในทิงเกลเลยครับ เดินอัพไม่ได้สนใจ สู้กันที่ 4-5 ไม้เลยโดนก็โดนไม่โดนก็เอาคืนได้โดนก็ผมก็คงกลับบ้านประมาณนั้น เพราะว่าผมมาทดลองเล่นแล้วแบบเล่น 1-2 ไม้อะ มันมีแต่เสียซึมลึกครับมันโดนไม่เยอะก็ปั้นคอยเอาคืนมาได้ มันก็มาได้นอนห้องฟรีแบบนี้แหละ นอนห้องฟรีงั้นแต่ไม่ได้ตังค์ผลสุดท้ายก็คืนเขาไปประมาณนั้น สำหรับวันนี้ก็ คงจะกลับขึ้นมานอนครับ เพราะว่าคงไม่เล่นต่ออีกแล้ว <laughs> โหลห้องไว้ไม่นอนก็ไม่รู้จะยังไงห้องเขาสวยๆห้องดีมาก ก็สำหรับคนไม่เคย ดูไม่เคยเห็นไม่ดูเคยดูคลิปนั้นก็ดูนะครับว่าห้องสวย เดี๋ยวผมจะให้ชมห้องเลย นี่ครับ มันก็มาแบบ ศิลปินเดี่ยวครับ <laughs> มีคนขอขึ้นมานอนด้วยแล้วใครจะกล้าให้ขึ้นมานอนล่ะครับ มันจะหลับตาได้หรือเรานอน ไหนจะระแวงมันจะเชือดมันจะขโมยของ คนไม่รู้จักกันถามว่าขึ้นมานอนได้ไหม ผมก็คงว่าไม่อะผมไม่เอาอะ อันนี้ก็เป็นรีวิวภายในคาสิโนของเขาครับภายในคาสิโนนี่ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นห้องนอนแบบนี้เขาคงให้เห็นแล้วล่ะไม่งั้นเขาไม่ มารีวิวอะไรให้เราเห็นนะนี่สภาพห้องครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เขาเคลื่อนไปทางคาสิโนครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละในวิดีทัศน์ที่เขา ไว้เป็นห้องนี้ครับ เป็นโอโถงแบบนี้เลย อันนี้เป็นมุมโต๊ะสล็อตเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอได้อันนี้ถ่ายได้ ไม่ถ่ายไม่ได้เขาคงไม่มารีวิว ไว้ในจอโปรเจคเตอร์หรอก อันนี้ดูทีวีได้นะครับ แต่เลื่อนไปจุดอื่นๆอันนี้ Galaxy เพราะว่าตอนนี้ Galaxy น่าจะทันสมัยที่สุดแล้ว ผมก็เสียวๆตามหลังอยู่เพราะว่าหลังปีใหม่จริงๆแล้วผมจะลองเข้าไดมอนด์เพราะว่าไดมอนด์เขา low chip 10,000เดียวเองครับ เป็นโรงแรมเก่าเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มี แบบ10,000จะให้100หรืออะไรไม่แน่ใจหรือฝั่งรีสอร์ทไม่แน่ใจ แต่เขาโดนไฟไหม้ไปก่อนแล้ว ซึ่งวันนี้ผมมาผมเห็นเขารื้อครับ รื้อที่ไม่น่าเชื่อมันไหม้ข้ามมาฝั่งรีสอร์ท ฝั่ง 16 ชั้นนั้นก็ไหม้ครับ แต่ไม่ถึงพังแต่ฝั่ง 8 ชั้นที่เป็นตัวคาสิโนกับโรงแรม อีกฝากนี้ไหม้แบบพังถล่มเลย ก็แถวนั้นเขาก็ไม่ให้ถ่ายคลิปถ่ายอะไร ผมถ่ายรูปมารูปหนึ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะไล่ดูเอาเองเพราะว่า ก็สงสารเนาะคนที่เขาสูญเสีย ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ เพราะว่าที่มา ส่วนมากมีแต่คนไทยครับ อันนี้ผมจะให้ดูห้องสำหรับ คนที่ ไม่เห็นชิปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถามว่าน่ากลัวไหมสำหรับ โรงแรมขนาดนี้ มีแต่คนคิดไปเองเขาคงไม่ทำอะไรหรอกครับ เขาไม่ได้แยแสหรอกว่าคุณจะได้เขาไปเท่าไหร่ เพราะวันหนึ่งคือว่าเขาคุณก็มาคืนเขาอยู่ดีและอีกอย่างหนึ่ง เรามาอย่างนี้มันก็มีคนรู้อยู่แล้ว ถามว่าชื่อเสียงเขาก็คงไม่ปล่อยทิ้งกับเรื่องแค่นี้ มีแต่เขาจะ ดีด้วยมั้งมีคนไปโปรโมทบอกต่อให้เขา แต่ผมก็แนะนำนะครับ ในตู้นิรภัย อย่ามาไม่มีใครเอาชนะมันได้ แค่มีสองสีแดงกับน้ำเงิน สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้วันนี้ที่เล่นด้วยกันเสียกันทั้งหมดมีพี่คนหนึ่งเขาได้เขาเลิกเลยถามว่าเลิกเลยวันหน้าก็ไม่ใช่อะครับ วันหน้าเดี๋ยวก็มาคืนมันอยู่ดี นี่บรรยากาศบนห้องนะครับ ให้ดู ก็ เพื่อนสายเปตองก็รอก่อนนะครับ เพราะว่า FC ทางเปตองเยอะ เข้าทางเปตองก็ได้เพื่อนเปตอง ส่วนสายท่องเที่ยวก็ มันก็บอกไม่ถูกอ่ะในความคิดผมก็จะไปก่อนที่มันจะเดินไม่ได้ประมาณนั้นเพราะว่าเดิน ไม่ได้เรามันก็ไม่มีใครพาคนไปเราไปแน่ๆอย่างนั้นก็คงจะไปเรื่อยๆ ก็หาไปได้ ตายก็เอาไปไม่ได้ประมาณนั้นแหละครับ ก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาถลุงในเรื่องแบบนี้เพราะเรื่องพวกนี้ผมก็ นั่นแหละครับเหมือนที่ผมบอกผมก็มี limit ของผม ที่ 10,000 บาทตอนนี้จะ fix ที่ 10,000 บาทนอกจากผมจะบวกมาเยอะๆก็จะถือมาเพิ่มแล้วก็ตั้งหลักใหม่ ถามว่า ผมจะหยุดตอนไหนถ้าผมเสียคือเสียครั้งสุดท้ายผมก็จะหยุดเลยผมจะไม่มีแบบโอ้ยที่ได้ไปก่อนต้องไปเอาคืนกลับมาเล่นถอนทุนแก้ทุนผมไม่เอาหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราเอาชนะมันได้เราไม่เสียมันไปถึงขนาดหาถอนทุนมีแต่โดนทั้งนั้นเลยฮะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาก็ สำหรับคนที่ไม่เคยมาทางคาสิโนก็อย่าอยากมา ไม่มีคนไหนเอาชนะมันไปได้ เพราะว่าเท่าที่ถามมีแต่คนเสียครับ ก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมนั่นก็ ขายร้านค้าขายรถขายลาขายตึกนะที่ฟังเข้าหูมีแต่คนขายตึกขายร้าน ครอบครัวแตกแยกประมาณนั้นครับ ส่วนคนที่มาแล้วก็ ขอให้ได้เฮงๆรวยๆปังๆใช้สติปัญญาในการเล่น ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าว่าอย่าด่ากันเด้อ วิถีทางของใครของมันก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะว่าเรามาเอาเงินเจ้าผมก็อยากให้ได้ทุกคนแหละครับ แต่มันไม่ได้ผมก็ยังคาใจอยู่ การเล่นเหมือนเราเป็นต่อแต่ทำไมพอเล่น จริงเราทำไมถึงเสียเงินให้เขาถึงแพ้เขาผมก็งงอยู่เหมือนกัน ทั้งที่เรามีโอกาสเลือกก่อนแค่แดงกับน้ำเงินผิดก็มีโอกาสแก้ตัว แต่ในที่สุดก็มีแต่คนเสียให้เจ้ามือทางบ่อนเขาถึงบอกว่าไม่กลัว และทางบ่อนเขาก็ไม่ได้โกงด้วยเราเอาชนะเขาไม่ได้เอง บางคนไม่มาก็บอกว่าเขา โกงไพ่อย่างโน้นอย่างนี้อย่างเรามาดูกับตามันไม่โกงหรอกครับ แต่ไพ่เขาทำลงมาเขาสับไพ่อยู่แล้วเป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าไม่สับมันก็ ใครก็คงเอาได้มันก็คงจะเรียงเป็นมังกรเป็นตับมั้ง เท่าที่คิด ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวอาบน้ำนอนก่อนพรุ่งนี้เจอกัน เป็นนั้นว่าผมผ่านคืนแรกคืนที่สองมีแน่ครับที่นี่ไม่รู้ว่าจะบวกหรือจะคืนเขาผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมมาทุกแล้วทุกรอบผมก็จะบวกก่อนทุกรอบผมก็จะคืนเขาทุกรอบประมาณนั้นแหละ เท่าที่เล่นผมก็เหมือนตัวเองเหมือนกันก็ยังหาจุดบอดตัวเองเหมือนกันแต่รู้ๆว่ามันเอาผมตอนเวลาหัวร้อนครับ เพราะว่ามันก็มีอยู่วันนี้ก็โดนไป ดอกอัพอยู่3ดอกเหมือนกันนั่นก็โดนไป 16,000ถ้าไม่โดน 16,000นั้นผมก็มีเงินงอกเพิ่มขึ้นมา 16,000ประมาณนั้นแหละเพิ่มจากจุดนี้มา ก็ แค่นี้นะครับฝากไว้คิดสำหรับคนที่ติดตามก็ขอบคุณมากเข้ามารับชม ก็กด ติดตามแล้วกดกระดิ่งตัวบนด้วยนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวก็คงจะ ทำช่อง YouTube ไปด้วยเที่ยว3วิถีคือเที่ยวธรรมชาติก็ เล่นกีฬาเปตองอะไรประมาณนี้ที่จะอัปโหลดแล้วก็มาทางนี้ก็จะอัปโหลดอันนี้แหละครับ คือในวิถีชีวิตประจำวันก็จะทำไปเรื่อยๆพอเราก็ไปก็เที่ยวอยู่แล้วก็ลงไปประมาณนั้น ก็มารอบนี้ก็แปลกใจ วันนี้ยังไม่มีคนทัก บอกว่ารู้จักผมสักคนเลยทุกรอบมันมีแล้วคนวันนี้น้อยครับน้อยขนาด วันหยุดคนไม่เยอะครับปกติคนมันจะเยอะกว่านี้ เขาบอกว่ามันมีแต่กินเรากินเรามันก็คงหมดตัวมันก็ว่าแหละขอบคุณครับ